บอกคุณผู้ชมว่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากจริงๆนะปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐด้วยล่าสุดค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนะคะของเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลก็มีการรวบตัวชาย4คนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กอ.ร.มน.ค่ะแล้วก็แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามไปกรรโชกทรัพย์นะคะผู้เสียหายประมาณ 3,100,000 บาทค่ะ เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมนะคะกรณีเมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมามีชายจำนวน 4 คนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กอ.ร.มน. บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามด้วยเข้าขอตรวจค้นบ้านเกิดเหตุแล้วก็แจ้งผู้เสียหายว่ากระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์มีการแสดงหมายปลอมร่วมกันกรรโชกเงินจากผู้เสียหายเป็นจำนวนเงิน 3,100,000 บาทภายในบ้านเนี่ยก็มีผู้หญิงกับเด็กนะคะซึ่งผู้เสียหายให้เงินไปตามจำนวนที่เรียกจากนั้นวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาผู้เสียหายก็เลยเข้าไปแจ้งความที่สน.หัวหมากเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะทางด้านของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลสั่งชุดสืบสวนตามแกะรอยผู้ก่อเหตุจนทราบชื่อนามสกุลทั้ง3คนค่ะโดยไปพบว่าหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ย่านฝั่งธนบุรีกรุงเทพนะคะและในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะจึงขอหมายศาลนะคะออกจับตัวในครั้งนี้ด้วยล่าสุดค่ะสามารถจับกุมได้ทั้งหมดพร้อมของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุรวมถึงทรัพย์สินของผู้เสียหายบางส่วนก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.หัวหมากดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์และร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นนอกจากนี้พลตำรวจตรีธีรเดชเปิดเผยนะคะว่าได้มีการสั่งการให้สืบสวนนครบาลประสานงานกองปราบปรามด้วยเร่งรัดในการดำเนินการขยายผลต่อไปเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชนตกเป็นผู้เสียหายมาแล้วก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามีหลายๆท่านที่เป็นมิจฉาชีพนะคะแล้วก็เป็นผู้เสียหายไปแจ้งความบอกว่าเจอมิจฉาชีพแบบนี้นะคะคือต้องบอกว่าเมื่อสักครู่หนึ่งที่ดิฉันบอกว่าหลายท่านเป็นมิจฉาชีพเนี่ยคือจะบอกว่ามันมีหลายรูปแบบมากในปัจจุบันนะคะคือมิจฉาชีพปลอมตัวเป็นเจ้าพนักงานอันนี้กรณีนี้คือปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามด้วยแล้วก็ปลอมตัวบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกอ.ร.มน.
อืม เนี่ยฮะคือ
มีหมายปลอมเข้ามา
เป็นการแอบอ้างนะฮะแอบอ้างว่าเป็นตำรวจกองปราบบ้างนะค่รับเป็นเจ้าหน้าที่กอ.ร.มน.บ้างกอ.ร.มน.ก็คือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรก็คืออ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ด้านหน่วยงานความมั่นคงเลยทีเดียว
ใช ค่ะ
นี่นะครับก็ถือว่าเป็นการแอบอ้างนะครับที่เพื่อที่จะไปใช้ในการข่มขู่แล้วก็เรียกทรัพย์นะครับจากผู้เสียหาย
ใช่ ค่ะ
รวมๆก็คือ3ล้านกว่าบาท
ใช่
นี่ครับเป็นอีกหนึ่งคดีจริงๆมันก็เป็นภัยสังคมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมีเยอะขนาดไหนแต่ว่าเบื้องต้นถ้ามีคนแอบอ้างลักษณะนี้อาจจะต้องตรวจสอบไปที่หน่วยงานต้นสังกัดนะครับคุณรันแล้วก็เช็คไปเลยว่าคนที่แอบอ้างเนี่ย
ค่ะ ใช่
มีอยู่จริงหรือไม่อย่างไรนะครับอาจจะขอชื่อขอนามสกุลขอตำแหน่งที่เขาแอบอ้างมาถ้าอ้างว่าเป็นตำรวจกองปราบก็เช็คไปที่กองบังคับการปราบปรามนะครับถ้าอ้างว่านะครับเป็นเจ้าหน้าที่กอ.ร.มน.หน่วยไหนจังหวัดไหนก็เช็คไปที่ต้นสังกัดได้เลยนะครับว่าเขามีตัวตนอยู่จริงหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ
อืม ค่ะ อืม ดิฉันเชื่อว่ากรณีนี้มิจฉาชีพน่าจะมีการสำรวจนะคะหรือว่าเข้ามาดูลาดเลาแล้วแหละจนทราบว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีแต่ผู้หญิงกับเด็กอยู่เมื่อสักครู่เราจะเห็นว่าบริเวณหน้าบ้านมีรถจักรยานนะคะเป็นสีชมพูเป็นของเด็กๆเนี่ยนะคะภายในบ้านหลังนี้ซึ่งก็เนี่ยแหละค่ะคือเข้ามาเพื่อที่จะกรรโชกทรัพย์นะคะแล้วก็ข่มขู่ให้โอนเงินหรือว่ารีดไถเงินตรงนี้ไปนะคะคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้นอกจากอันนี้เนี่ยปลอมตัวเข้าไปคือบุกไปที่บ้านเลยแล้วก็มีหมายศาลเป็นหมายปลอมนะคะทำให้ผู้ที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยหลงเชื่อแต่ก่อนหน้านี้มันก็มีกรณีที่อาจจะไม่ได้บุกไปที่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมภาพนี้จะเห็นรถจักรยานสีชมพูสีฟ้าเนี่ย
ครับ
ก็รู้แล้วว่าบ้านหลังนี้มีเด็กแน่นอนนะคะมีเด็กๆแล้วก็คงมาสำรวจแล้วหรือว่าทราบว่าภายในมีผู้หญิงกับเด็กอยู่นะคะทีนี้คือก่อนหน้านี้นอกจากจะมีการบุกเข้ามาแบบนี้มันก็จะมีโทรศัพท์เข้ามาเหมือนกันนะคะแล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณทำผิดกฎหมายอยู่สน.นั้นสน.นี้
ครับ
นะให้โอนเงินเข้ามาแล้วก็เคลียร์หลังจากนั้นเนี่ยก็คือติดต่อไม่ได้เลยเนี่ยกรณีแบบนี้ก็มีนะคะตอนนี้คือต้องบอกว่าโดนแอบอ้างเยอะมากเลยสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ วิธีการน่าจะคล้ายๆกับมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ใช่ค่ะ
ที่เราเคยรายงานไปก่อนหน้านี้อย่างวิธีการของคอลเซ็นเตอร์ก็คืออย่างเช่นขอ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วก็ใช้รูปโปรไฟล์ก็คืออย่างเช่นเป็นรูปเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆนี่นะครับแล้วก็ถึงขั้นวิดีโอคอลเลยนะเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือวิดีโอคอลกับเหยื่อหรือว่าผู้เสียหายมีการพูดคุยกันนะครับแบบตัวต่อตัวนะครับผ่านการวิดีโอคอลนี่แหละครับแล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็คือไม่ใช่เจ้าหน้าที่จริงๆเป็น่แก๊งหลอกลวงก็ถือว่าภัยสังคมทุกวันนี้มันรอบด้านจริงๆต้องระมัดระวังตัวเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ
ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช เออ ค่ะ